เล่นให้ดูก่อนเลยดีกว่านะครับ ว่ามันเล่นยังไง นี่
โอ้ยมันเคลื่อนตัวด้วยนะคะน้องๆพี่แคฟ้าดูสิมันสามารถเคลื่อนตัวไปด้วย
นี่ นี่
มีใบพัดในตัวเครื่องแล้วก็ข้างหลังด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับใบพัดใต้ท้องเครื่องเนี่ยนะครับพี่เบิร์ตเอาไว้เพื่อที่จะทำให้มันลอยขึ้นเหนือพื้นครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใบพัดตัวข้างหลังเนี่ยใช้บังคับดันให้มันพุ่งไปข้างหน้าครับ
พี่น้องพลอยขอลองดูได้ไหมคะว่า
ทดสอบใช่ไหมว่ามันลอยจากพื้นจริงๆหรือเปล่าใช่ไหม่ได้ครับได้
ใช ตอนนี้พี่น้องพลอยมีกระดาษอยู่ในมือนะคะเดี๋ยวพี่น้องพลอยนะคะจะลองเอากระดาษเนี่ยลองสอดเข้าไปใต้ของเจ้า hovercraft ดู
เอาได้เลยครับงั้นลองก่อนตอนที่ยังไม่ได้เปิดพัดลมดีกว่าครับ
นี่
ไม่ค่อยจะได้ใช่ไหมล่ะครับ
ไม่ได้เลยค่ะ
เอาอย่างนี้ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ลองเปิดเจ้า hovercraft ซิว่าพี่น้องพลอยจะสอดเข้าไปได้ไหม
โอ้น้องคะเข้ามาได้ด้วยจริงๆด้วยอย่างนี้ต้องร้องว่าอะไรคะยูเร
สอดเข้าไปได้ ยูเรกานะเลยนะครับ
กา ค่ะดูสิโอ้โหเข้าไปข้างใต้ได้เลย
แหม หลักของเจ้า hovercraft นี่ก็คือเขาพยายามที่จะลดแรงเสียดทานที่มีอยู่บนพื้นผิวเมื่อวัตถุเนี่ยนะครับไม่ต้องสัมผัสกับพื้นผิวเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือไม่มีแรงเสียดทานก็คือ
จะทำให้ลื่นไหลไปเลยสบาย
ลดแรงเสียดทา นถูกต้องนะครับน้องๆยิ่งถ้าแรงเสียดทานน้อยเนี่ยก็ทำให้การเคลื่อนที่ของเราเนี่ยง่ายขึ้น นะครับ
และเจ้า hovercraft นี่เขาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างอะคะพี่เบิร์ต
โอ้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากเลยครับน้องๆ hovercraft นะครับที่ต่างประเทศเนี่ยเขามีเป็นลำใหญ่มากใครสามารถเดินทางได้ทั้งบนบกในน้ำในทะเลทรายบนโอ้โหได้หลากหลายมากส่วนเจ้าเครื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเครื่อง
เลย
นี่ฮะปกติเนี่ยพี่น้องพอลองเอากระดาษเนี่ย
ค่ะ
ลองไถไปตามพื้นสิครับไปไหมครับ มันจะไม่ค่อยนั่นใช่ไหมฮะ
อ๋อมันไม่ค่
เอาอย่างนี้ลองมาวางอยู่บนนี้สิครับ
อยไปเลย
อ๋อโอ้โหนี่เป็นไง่ล่ะ
นี ลื่นมาก
นี่ หรืออันนี้ก็ได้ครับนี่ทำเป็นยานเล็กๆนี่
นี่
อันนี้ก็เจ้าเครื่องนี้นะครับเขาจะเป่าลมออกมาจากด้านล่างเพื่อที่จะมาดันให้วัตถุเบาๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะลอยพยุงอยู่ได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องๆเองคงอยากจะรู้หลักการแล้วก็เรื่องราวของเจ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
hovercraft เนี่ยมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับถ้างั้นพี่แคมปัสครับ
ใช่
วัตถุทุกชนิดมีน้ำหนักในตัวเอง เมื่อกดลงบนพื้นผิวจะทำให้เกิดแรงเสียดทาน ยากต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นๆ การลดแรงเสียดทานวิธีหนึ่งที่ทำได้คือการเป่าลมในปริมาณเล็กน้อย เพื่อทำให้วัตถุพ้นจากพื้นผิว เมื่อไม่มีแรงเสียดทาน การใช้แรงเพียงเล็กน้อย ก็จะสามารถทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ วิธีนี้เป็นหลักการ การสร้างยานโฮเวอร์คราฟต์ซึ่งสามารถนำเครื่องนี้ไปใช้ได้ทั้งบนบกและในน้ำครับ
เนี่ยมีเรื่องราวมหัศจรรย์ให้เราได้ค้นพบเสมอๆเลย